บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นพร้อมกับการเยียวยาสามกลุ่มเปราะบางรับเงินเร็วขึ้นนะคะเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะและเกาะติดในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะในเดือนธันวาคมนี้รับสิทธิ์รับวงเงินอะไรบ้างมีเงินพิเศษด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายด้วยที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นตรวจสอบเช็คสิทธิ์ให้เรียบร้อยค่ะพร้อมกับความคืบหน้าในการลงทะเบียนนะคะรับเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์เบี้ยชีพรับเท่าไหร่รับอย่างไรรับแบบไหนติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่รอคอยสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะคุณผู้ชมในการเพิ่มสวัสดิการในการเพิ่มบำนาญทั่วหน้าค่ะล่าสุดวันนี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมในกลุ่มนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะผู้สูงอายุนะคะที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ได้รับเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุในแต่ละเดือนจะโอนเงินให้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าวันที่ สิบ ธันวาคมตรงกับวันหยุดรัฐธรรมนูญค่ะจึงต้องเลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการจ่ายเงินยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะในส่วนของการจ่ายเงินอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปียังคงรับอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะและนอกจากนี้ตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการนะคะ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของกรมกิจการเด็กกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หกร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่กำลังจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุค่ะล่าสุดกรมกิจการผู้สูงอายุเปิดขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนเบี้ยชีพผู้สูงอายุนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วซึ่งสามารถเช็คคุณสมบัติเงื่อนไขในการรับเบี้ยชีพผู้สูงอายุและเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไปบ้างนะคะในการรับเงินอัตราในการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดจ่ายวันไหนแต่ละเดือนรับอย่างไรเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังจะอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็รอรับสวัสดิการจากทางภาครัฐในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อายุถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ต้องเกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยสิบ ด้วยนะคะ หรือว่าอายุเกิน หกสิบ ปีแล้ว แต่ว่าไม่เคยลงทะเบียนก็สามารถมาลงทะเบียนรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ ไม่มีรายได้หรือว่ารายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนั่นเองค่ะ ส่วนเงื่อนไขในการลงทะเบียนจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาลอบตในพื้นที่ท้องถิ่นของท่านได้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะเขากำลังเปิดรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในการรับสวัสดิการตรงนี้ คุณสมบัติหลักๆ คือเกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยสิบ มีสัญชาติไทยมีทะเบียนบ้านที่อยู่ในเขตตำบลเทศบาลนั้นนะคะ ในพื้นที่ของท่านแล้วก็เกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยสิบ ด้วย เพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานที่จะต้องเตรียมไปนะคะ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะนำบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสมุดบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย ถ้าหากได้รับสิทธิ์ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ การลงทะเบียนลงทะเบียนได้ที่ไหนงานพัฒนาชุมชนสำนักงานปลัดเทศบาล ในวันเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามแล้วก็ติดต่อในส่วนของการขอรับเงินสวัสดิการตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่รอคอยบำนาญถ้วนหน้าค่ะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่รอคอยแบบขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ บำนาญทั่วหน้า หนึ่งพัน บาท ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
ตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีมติออกมาว่ารับหลักเกณฑ์และหลักการในเรื่องที่จะแก้ไขเบี้ยผู้พิการปรับเป็น หนึ่งพัน บาท เบี้ยเด็กเล็กเป็น หกร้อย บาททั่วหน้าตั้งแต่ตั้งครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไปเลย และก็เบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จาก หกร้อย เป็น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เป็น แปดร้อย แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทเนี่ยค่ะ มีมติแล้วก็จะบังคับใช้ด้วยวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกแปด แต่นี่ผ่านมา สามสิบ ตุลาคมแล้วนะคะ ยังไม่มีการบังคับใช้เลย งบ หกเก้า ก็ไม่มีตั้งเป้าไว้เรื่องนี้ ท่านรับหลักเกณฑ์หลักการแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับไปแล้วกรุณาทำด้วยนะคะ ดิฉันต้องการความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะประชาชนรออยู่ค่ะ
คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึงปี หกแปด สิบสี่ ปี หกร้อย ยังไง หกร้อย อยู่อย่างนั้น ผู้สูงอายุบอกว่าอยู่ไม่ได้ครับ ท่านประธานครับ ผู้สูงอายุทั่วประเทศฟังผมนะครับ ที่ท่านได้เงินผู้สูงอายุทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะรัฐบาลสงสารว่าท่านแก่แล้วไม่ใช่ แต่ที่ท่านได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะท่านเสียภาษีให้กับประเทศนี้มาตลอดชีวิต ดังนั้นรัฐมีหน้าที่ในการตอบแทนเป็นสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุ นี่เป็นสิทธิ์ที่ได้ท่านได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ท่านจะต้องได้เงินตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นครับ ทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุท่านรัฐดูแลผู้สูงอายุอย่างไรให้ผู้สูงอายุวันละยี่สิบบาทให้กินข้าววันละครึ่งจานก๋วยเตี๋ยววันละครึ่งชามอย่างนี้ไม่ได้ ฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับอย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุในประเทศเราต้องอยู่อย่างอนาถาต่อไปอีกเลยครับขอบพระคุณครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังคงต้องเป็นประเด็นที่หลายคนต้องรอคอยแล้วก็ติดตามนะคะส่วนรัฐบาลชุดใหม่จะสามารถทำได้ไหมปรับสวัสดิการตรงนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้หรือไม่เพราะว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะเรื่องนี้ก็ต้องรอแล้วก็ติดตามนะคะไหนใครที่ร่วมรับชมแล้วก็รอคอยสวัสดิการจากตรงนี้จากทางภาครัฐร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ